สวัสดีค่ะกับพบกับ channel เอธญา พลเดชานะ วันนี้จะมารีวิวสลามทำจากน้ำลายเอเลี่ยนนะโอ
อ่าช่วงไหนว่างมาได้เลย ช่วงเช้าก็ได้บ่ายมีงานศพ
ไม่ให้เล่นนิดเดียวแล้วจะยืดไปไหน
นี่นะคะ ถ้ามีเสียงรบกวนก็ต้องขอโทษ เดี๋ยวว่างๆจะมาสอนทำประมาณนี้อันนี้ ประมาณมือกำนี่
ทีนี้ อันนี้พี่จะเอาไป กรุงเทพกี่โมง
ว้าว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 
เล่นหนัง
ติดโทรศัพท์ อ่ะมาดูกัน นี่ค่ะ เป็นสลามนะ นี่ ใหญ่มาก ว้าว ยืดมาก ค่ะก็มาดูตรงนี้กัน นี่นะ ก็สูตรนี้ทำง่ายมากๆเลย เดี๋ยวว่างๆจะมาสอนทำกัน เดี๋ยวแป๊บนึง นี่นะ มันจะยืดมากๆนะคะ เพราะว่ามันดูเหนียวๆนะคะ ก็สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะ อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดแชร์ด้วยนะ